สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุกันในช่วงนี้นะคะค่ะก็มีคำถามจากท่านหนึ่งค่ะส่งมาหาผอ.น้อยค่ะส่งวันเดือนปีเกิดมาถามว่าลงได้ช่วงไหนแล้วจะได้รับเมื่อไหร่ ค่ะท่านเกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด สิบเก้า มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังลงได้แล้วนะจ๊ะให้ด่วนให้ไวเลยช่วงนี้เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด นะจ๊ะเปิดไปจนถึงวันที่ ค่ะเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าสิบเก้า ปีในปีงบประมาณนี้จะครบ หกสิบ ปีในปีงบประมาณหน้าครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะลงที่ไหนลงที่อปท.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ค่ะเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะค่ะบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะก็เอาเลขที่บัญชีหน้าสมุดบัญชีไปลงทะเบียนไว้ ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะช่วงนี้ไปลงได้เลย วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้ยังเปิดรับลงทะเบียนสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด นะจ๊ะเปิดไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามมา สิบเก้า กันยายน สิบเก้า กันยายน สอง ค่ะขออภัยนะคะ สิบเก้า มิถุนายน สิบเก้า มิถุนายน สองห้าศูนย์เจ็ด ไปลงได้แล้วค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบ เก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะ ค่ะ ก็หรือท่านใดที่จะส่ง วันเดือนปีเกิดมาค่ะ จะถามผอ.น้อยว่าจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไหนแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ส่งมาได้เลยนะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ผ่านคอมเมนต์ส่งวันเดือนปีเกิดของท่านมาผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ